ปกติเวลาไม่ได้เข้าสภาคือก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนสสเนี่ยเขาจะมีสองหน้างานเนอะฝั่งนิติบัญญัติเนอะเวลาไปประชุมไปสภาแล้วก็ถ้าปิดสมัยเอ่ยหรือว่าช่วงไหนที่ไม่ได้ประชุมสภาก็จะลงพื้นที่อย่างนี้ถูกไหม
ครับ ครับ ลงพื้นที่ใช่ครับ
ทีมงานของคุณบูมตอนนี้มีกี่คน
ประมาณเจ็ดแปดคนครับ
อ๋อเจ็ดแปดคนหนึ่งในนั้นนี่น้องลาเต้นะเอ่อซึ่งต้องบอกว่าของคุณบูมเนี่ยเป็นชุมชนเมือง
ใช่ใช่ ครับลาเต้ครับ ครับใช่ครับ
นะเป็นชุมชนเมืองซะส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆมันจะเป็นในเรื่องอะไรบ้างครับ
ปัญหาก็มีหมดเลยฮะคือตั้งแต่เรื่องของยาเสพติดอ่ายาเสพติดนี่ก็เป็นปัญหาหนักนะครับที่แพร่ระบาดใน
อืม ในชุมเมืองก็ยังมีเหรอ
ชุมชน มีครับมีมีเยอะด้วยระบาดด้วยนะครับต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ยาเสพติดราคาถูกมาก
หรอ จริงเหรอ
มันแปลว่าอะไรแปลว่า supply เยอะ
เออ
ราคามันเลยถูกซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไปพูดในสภาแล้วแล้วก็จี้แต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
แล้วเอฟเฟกต์แบบคนที่ได้รับไปแล้วอาละวาดหรืออะไรอย่างนี้มีเยอะไหม
มีบ้างครับมีบ้างมันก็จะสร้างความหวั่นกลัวให้กับผู้สูงอายุรอบข้าง
อืมอืม
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่ทั้งมีทั้งเสพนะครับแล้วก็ทั้งทั้งค้านะครับก็อยู่ในชุมชน นะครับอยู่ด้วยกันก็ทำให้คนอื่นที่ไม่อยากยุ่งกับยาเสพติดเนี่ยก็ต้องรับผลกระทบไปด้วย
ซึ่งจริงๆอ่ะคนที่เขามาแจ้งหรืออะไรคุณบูมก็คือคนที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละที่เขารู้สึกว่าเออเขาไม่ปลอดภัยอ่ะเนาะ
ใช่ครับ ใช่แต่ก็ไม่ประสงค์ที่จะเปิดเผยเพราะว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยใช่ครับแต่ละคนก็ไม่ได้อยากมีปัญหา
เดี๋ยวมีปัญหา อืมอืม
นะครับผมเองก็เคยไปพูดในสภาแล้วนะครับครับ
ของคุณบูมเนี่ยที่ไปเราลงพื้นที่ไปเมื่อกี้นี้เนาะคือชุมชนเขาก็บอกว่ามีต่างด้าวนะมาประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
อาชีพสงวน
ใช่ครับ
ต่างๆอันนี้ปัญหาหนักไหมเห็นคุณบูมบอกว่าหนักพอสมควรตอนนี้
หนักพอสมควรครับตอนนี้ก็เกิดเสียงเรียกร้องนะครับมาทางผมส่งเรื่องมาค่อนข้างเยอะว่าในบางจุดเนี่ย นะครับก็เกิดการแย่งงานเกิดขึ้นจากชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นลูกจ้างแล้วปัจจุบันมาเปิดร้านของตัวเองมาเป็นเจ้าของแผงลอยเป็นเจ้าของรถเข็นเองซึ่งอาชีพเหล่านี้เนี่ยสงวนไว้ให้กับคนไทยนะครับซึ่งตอนนี้ก็รับเรื่องมาแล้วเราเองก็มีการคุยกันในพรรคนะครับว่าจะมีแนวทางในการจัดการปัญหานี้อย่างไรนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้บทสรุปก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเป็นลูกจ้างนะครับก็ต้องควรจะเข้าระบบนะเข้าระบบอย่างถูกต้องแต่ปัจจุบันก็จะมีปัญหาเรื่องส่วยเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ตอนนี้ผมเองก็ประสานกับทางสำนักงานเทศกิจนะครับก็มีการคุยกันว่าเอ้ยเราจะต้องหมั่นมากวดขันแล้วก็ต้องจับจริงนะครับต้องจับจริงให้เป็นตัวอย่าง
อืมอืม อืม ปกติคุณบูมกินง่ายไหม
กินง่ายครับ
หรอมีอะไรไม่กินบ้างไหม
<laughs> ทีมทีมงานจะรู้ว่าผมกินง่าย
หรอมีอะไรไม่กินบ้างไหม
คือ จะเป็นคนกินซ้ำๆอ่ะไหน
กะเพราไข่ดาว
นี่อะไรอย่างนั้นน่ะหรอ
ตลอดเวลาครับ
อันนี้รู้เลย
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
แต่ช่วงหลังพยายามเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเป็น
กรอบกุ้งเกลืออะไรก็คล้ายๆกันแต่ว่าตามสั่ง
ผมจะกินเมนูซ้ำๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ข้าวมันไก่
อ๋อ ของโปรดเลยไหม
จะสลับกันสามอย่างของโปรดเลย
อันแนะนำร้านหน่อยว่าร้านไหนอร่อยเลิศเลิศบ้าง
เอากะเพราหมูสับก่อนละกันจะมีร้านประจำอยู่ที่หน้าวัดตรีทศเทพเขตพระนครนี่แหละ
อ่า
เวลาลงพื้นที่ก็จะจอดจอดรถจอดรถเสร็จแล้วก็จะข้ามมากินอยู่ตรงหน้าวัดเลยแต่ก่อนผมก็จะลง
อ๋อ
ไอ จี นะลงอาหารบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงแล้วเดี๋ยวนี้จะงานเยอะลงแต่งาน แต่ว่าแต่ก่อนจะมีลงอาหารขอบคุณครับจะมีลงอาหารอะไรบ้าง
เออ
ส่วนใหญ่ก็นี่แหละกะเพราแล้วก็ที่ไปบ่อยๆเนี่ยจะมีตลาดตลาดนางเลิ้งอ่าเวลาเราไปลงพื้นที่ป้อมปราบเนี่ยเพราะว่าอยู่ขอบคุณครับจะอยู่ตรงข้ามสำนักงานเขตเลยสำนักงานเขตป้อมปราบ
อืม ขอบคุณครับ
ตรงนั้นเนี่ยจะไปบ่อยนะครับก่อนประชุมหลังประชุมอะไรอย่างเงี้ยจะไปตลาดนางเลิ้ง
อืม อาหารในสภาล่ะ
โอ้โหอาหารในสภา
เออ
ไม่อยากจะพูดเลย คือเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยผมอยากให้ทุกคนตระหนักนะโดยเฉพาะสสเลยว่ามันเกินความจำเป็นมาก
เอาพูดเลย อืม
อ่ะผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าอาหารสภาของสสเนี่ยคิดเป็นหัวจำไม่ได้แล้วต้องไปเปิดงบประมาณดูต่อวันต่อคนเนี่ยรู้สึกวันประชุมนะนี่เฉพาะวันประชุมพุธพฤหัสนะครับรู้สึกมื้อแล้วเท่าไหร่เจ็ดแปดร้อยต่อมื้อนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้อันนี้ขออภัย
อืมอืม
เดี๋ยวต้องไปไปเปิดดูอีกทีนึงแต่เป็นว่าวันหนึ่งอะเยอะมาก
แต่ว่ามันสูงอ่ะเออมันก็สูง
มันคือ all day dining ที่เกินความจำเป็นมากมีอยู่เป็นสิบสิบบูธเลย
อืม อืม
นะครับอันนี้จริงๆสสเราเนี่ยก็ออกมาพูดแล้วก็พยายามผลักดันในเรื่องการตัดงบประมาณตรงนี้
เอ๊ะก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าเออเป็นคูปองหรือว่าเป็นดีมานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งป่ะที่เคยไปสอบ
อันนี้คือ อันนี้คือแนวคิดที่จะนำเสนอ
อ่าอ่า
เพราะว่าเป็นคูปองว่าเออเราเรากินเท่าไหร่จริงๆเนี่ยถ้าถามผมนะเราไปกินโรงอาหารรวมกับเจ้าหน้าที่สภาก็ยังได้เลยอันนี้ไม่ไม่ได้ติดอะไรเลยเพราะอะไรครับต้องบอกว่าแต่ละวันเนี่ยพุธพฤหัสเนี่ยเหลือทุกวันผมยังไม่เห็นวันไหนที่อาหารไม่เหลือเลย
อืมอืมอืม สสผู้หญิงเนี่ยตัวเล็กนิดหนึ่งใครจะไปกินขนาดนั้นใช่ไหม
อันนี้แล้วแต่คน <laughs> บางคนก็กินเก่งขอขอขอแซวได้ไหมขอเมาส์ได้ไหม
เออ เหรอ เออได้เลย
ทนายแจมศศินันท์ครับกินเก่งมาก
จริงเหรอตัวเล็กมากนะ ทนายแจมตัวเล็กนิดเดียวเนี้ยเหรอ
<laughs> แอบเมาแอบเมากินเก่งแล้วก็แล้วก็อีกคนหนึ่งครับสสทิศรัตน์เลาหะพลสสเขตบางแคก็เรียกว่าทานเก่ง
เออ
<laughs> ไม่ได้บอกกินเยอะนะบอกทานเก่ง
ไม่แต่ แต่ผมผมเห็นพี่วิโรจน์อ่ะแกก็ไปกินที่โรงอาหารทั่วไปนะแกก็ไม่ได้
ครับ ก็ก็มีมีอ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่คนครับบางทีถ้าไม่ใช่วันประชุมสภาเนี่ยก็จะถ้าไม่ใช่วันประชุมสภาก็ต้องไปโรงอาหารซึ่งผมผมเห็นด้วยนะว่าเราเรากินเท่าไหร่เราก็ซื้อ
เออ เออผมว่าไปใช้ ไปใช้โรงอาหารก็ดีอุดหนุนผู้ค้าที่เขาเช่าด้วยไง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเราจะชิมแล้วนะ
ครับ ครับมา
เดี๋ยวมันจะเย็น ร้านนี้อร่อยมากพัมกินต้องมานะพัมกินเอคงเอแคร์ลูกสาวเนี่ยต้องมากินหน่อยนะมาโปรโมทหน่อยเดี๋ยวพัมกินกินในกระทะเลยลูกนะพัมกินต้องกินในกระทะ
อืมอร่อยมาก
อันนี้นี่มาไงฮะดิฉันจำไม่ได้แล้วทางมา
ใกล้กับวัดราชบพิตรครับ
บะลาบะพิษ
ป้ามีชื่อร้านไหมเนี่ย
ป้าอยู่นั่นฮะ
ป้าเพียรครับป้าเพียร
ร้านป้าเพียรพวกไก่ร้านป้าเพียร
อร่อยมากครับของเด็ดพระนครครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชเนอะเยาวราชเนี่ยตอนนี้แบบเปลี่ยนไปเยอะมากคุณบูมตอนนี้คุณบูม กลับมาอยู่ที่ไทยใช่ไหมครับตอนที่กลับมาจากเรียนเนาะคุณบูมได้มาเที่ยวเยาวราชบ่อยไหม
ครับ มาเรื่อยๆครับไม่ได้บ่อยมากครับก็อาจจะสองเดือนครั้งเดือนครั้งสองเดือนครั้งประมาณเนี้ยครับ
อืมร้านไหนเอาร้านกินก่อนในเยาวราชเนี่ยคุณบูมแนะนำร้านไหน
ถ้าร้านกินเนี่ยเอาเอาร้านดั้งเดิมที่บ้านชอบมาอยู่แล้วจะเป็นตั้งใจอยู่
อ่าอ่า ตั้งใจอยู่
อ่าตั้งใจอยู่เป็นภัตตาคารเก่าแก่
อ่าเป็นภัตตาคารตั้งใจอยู่
นะครับที่เวลาที่บ้านมาเป็นเป็นครอบครัวมันก็เป็นร้านที่โต๊ะกลมโต๊ะใหญ่หน่อยที่เหมาะสมกับครอบครัวมาจะเหมาะหน่อยนะครับผู้ใหญ่มาเพราะจะมีโต๊ะนั่งอะไรแต่ถ้าเรามากันเองกับเพื่อนๆเนี่ยก็เนี่ยแหละร้านข้างทางอย่างเช่นอ่ะก๋วยจั๊บหน้าโรงหนัง
อืม ครับ อ่า ก๋วยจั๊บพริกไทยเยอะๆ
ในอ้วนในอ้วนอ่าอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
พริกไทยเยอะๆใช่ไหม ที่เขาไปเขียนไงถามในรายการบอกแฟนพามากินแต่กินก๋วยจั๊บร้านนี้
ครับ อันอันไหนฮะ
เนี่ยร้านนี้แหละ
อ๋อ
บอกแฟนพามากินแต่ก๋วยจั๊บก็คือแบบลงรูปในไอจีมีแต่ก๋วยจั๊บ
ครับ ครับ เนี่ยแหละร้านเนี่ยแหละ
อันนี้เลยนะ
หน้าโรงหนังเขาเรียกก๋วยจั๊บในอ้วนอาจจะมีสองมีสองเจ้านะมีในเอ็กกับในอ้วน
เออ อ่าประจำในอ้วน อ่า
อ่าร้านประจำผมจะเป็นในอ้วน
อ่า
แล้วก็เนี่ยร้านร้านประจำของพี่วิโรจน์ด้วย
อ่า
อ่าตอนนั้นก็มานั่งนั่งกินด้วยกันตอนช่วงหาเสียง
ครับ
ครับแล้วก็จะเป็นอย่างเช่นอะไรอ๋อผมเป็นคนชอบกินแปะก๊วยก็จะมีร้าน Sweet Time ที่มาทุกรอบเลยนะครับตอนนั้นก็พาทั้งพรรคมาเลยตอนนั้นช่วงตรุษจีนก็จะพาพี่ต๋อมพี่ทิมอะไรมาทานร้านนี้เลย
อ่า ชอบไหมเขาชอบกันไหม
Sweet Time ชอบครับเพราะว่ามีหลากหลายมันก็เป็นของหวานที่ทางเลือกเยอะมากมีเป็น สิบยี่สิบ อย่างเลย
ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนเยอะมากนะแต่ว่าอย่างที่คุณบูมบอกนะคุณบูมกำลังผลักดันเรื่องจราจรเรื่อง traffic อะไรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น
เป็นระเบียบใช่ครับก็ตอนนี้ขออนุญาตพูดถึงปัญหานะครับตอนนี้ก็จะมีรถโดยสารนะครับโดยเฉพาะทั้งสามล้อแล้วกัน
อ่าอ่า
นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการจอดแช่
อ่า
นะครับจอดแช่แล้วทำให้การจราจรติดขัดนะครับซึ่งเราก็อยากเห็นการพัฒนาแล้วก็การจัดระเบียบพื้นที่นะครับเพราะเยาวราชเนี่ยของเราเป็นพื้นที่ที่โด่งดัง
อ่า อืม อืม
นะครับอาหารทั้งอร่อยราคาย่อมเยา
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะเป็นจุดขายแล้วเลยฉะนั้นสิ่งใดที่สามารถปรับปรุงได้นะครับผมก็อยากจะไปเสริมตรงนั้น
ครับ อ่าเราจะบอกว่า
ครับ
อัตราการขโมยลักวิ่งชิงปล้นหรือเหตุเหตุ
น้อยมากครับน้อยมาก
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเยาวราชเนี่ยมันเป็นที่ที่
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็นักท่องเที่ยวเดินทางมาได้แบบสบายง่ายๆแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณของคุณภาพอ่ะเดี๋ยวเราไปดูศาลเจ้าพ่อกวนอูดีกว่า
อ่าครับ
เดี๋ยวให้คุณบูมพาไปนะศาลเจ้าพ่อกวนอูที่บอกว่าเยาวราชเนี่ยนอกจากของกินนะก็ยังจะมีวัดมังกรนะคนจะนิยมมาแก้ชง
ไป ครับ อยู่เส้นเจริญกรุงเล่งเน่ยี่ครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของแก้ชงครับ
อ่าเรื่องนี้ยี่เรื่องนี้ยี่ อ่า
ผมปีละกาอ่าก็ไปแก้ชงมาแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับวัดต่างๆไปศาลเจ้าพ่อกวนอูใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับไป
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูเนาะเดี๋ยวให้คุณบูมพาเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลยครับ
ครับ ครับไป